วันนี้มีการแข่งขันจักรยานใหม่ครับ ใส่หมวกกันน็อกด้วย
ใช่ก็ว่าใส่หมวกกันน็อก
วันนี้หนูเป็นแชมป์ค่ะ ใส่หมวกกันน็อก ยกมือ bye bye ด้วย ถ้าถึงประธานแล้วยกมือ bye bye ประธานด้วยมา
โอ้
ยกมือ bye bye ประธานด้วยไอ
ประธานบ๊ายบาย
อย่ามาใกล้นะคุณปู่นะ อย่ามาใกล้รถนะ
บ๊ายบาย
เห็นไหม เขาซิ่งจะตายคุณปู่ เห็นไหมเขาใส่หมวกกันน็อก โอ้ยยกขาด้วยอู้อะไรเก่งอย่างนี้ เอานอนดูดีกว่า อย่ามาเหยียบนะ โอเค ค่อยๆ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 อย่าเพิ่งเลี้ยว อย่าไปแรง เวลาเข้าโค้งค่อยๆนะคะ เข้าโค้งค่อยๆค่ะ เอ๊ไอ ปู่เดินดีๆนะปู่นะ
ดักแด้ก็ลวก
โอ๊ยปู่ <laughs>
ดักแด้ก็ลวกสิ
ฮะ
ลวกมันก็สอน
ยัง
ดักแด้
ถามบักดำว่ามันเห็นยัง
ไม่ใช่
มันลวกมั้ง
มาค่อย
มันจังอ่อนยำได้
เล่นเสร็จแล้วก็ ดื่มนม
ยับ เอาดื่มนม ถีบจักรยานแล้ว โอ้บักมี เป็นถุงไม่มีเหรอลูกที่ปอกแล้ว
ไม่มี
หมดแล้วใช่ไหม โอ้ยเหนื่อยแล้วก็มากินบักมี มาแม่ปอกให้มันเหนียว
ถ้ากินเสร็จแล้วอ่ะก็ไปเล่นต่อ
ค่ะ
แล้วแม่ก็จับมือหนู
โอเค โอ้ยเหนื่อยมาก็มากินบักมีค่ะ นี่เขาเรียกว่าบักมี
บักมีอะไรทุเรียน
โอ้ทุเรียนอะไรเป็นแบบนี้
ทุเรียนอะไรมันจะเหนียว
น่าอร่อยนะ
ของใครเนี่ยของหนู อันนั้นของเธอ
มีของดา
ไม่ใช่
นี่ของดา ดาจอดรถลงนะ
ไม่
โอ้อันนี้ของพี่ชา พี่ชาล้มไง
ไม่
หลงกันแล้ว เดี๋ยวจะเขียนชื่อไว้สิ
ของหนู
เขียนชื่อว่ารถชารถดาเนาะ โอเคนะคะ
อันนี้หนูเอาใส่ก่อนนะ อันนั้นหนูก็เอาใส่ก่อนนะอันนั้นหนูไม่ใช่แบนหนูไม่แบนของไอชาแบน ไม่แบน
กินค่ะ กินกินกิน
โอ้ไม่แบนไม่แบน
กินบักมีค่ะ นี่เขาว่าบักมีนะคะ
บักมีอะไรทุเรียนใช่ใช่
บักมี
มันคือทุเรียนนะใชุ่
ท เรียนบ้านไหนอ่ะ กินเลย
ทุเรียนอร่อยจังเลย ขนมจากกระดาษอร่อยจังเลยขนมกระดาษอร่อยจังเลย
หายเหนื่อยก็ถีบอีกนะคะ เอา bye bye ก่อน ขอบคุณ
หนูจะเติมพลังให้เยอะๆ
ขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณท่านผู้ชมค่ะ กดแชร์กดไลค์บอก
แค่จะได้บอก
ให้หนูด้วยนะคะ
ให้หนูด้วยนะคะบาย
ร้องเพลงรจนา
เพลงรจนา
ร้องมา
ไม่